จับผิดภาพคู่พระนางช่องสามเช็คอินที่ประเทศฮ่องกง หรืองานนี้จะไปด้วยกัน ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มลูกครึ่งเจมมาก็ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนถึงความสัมพันธ์กับนางเอกร่วมช่องอย่างไพรินรดา เพราะดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะสนิทสนมกันเป็นพิเศษ และต่างพากันสงสัยว่าคบหาดูใจกันหรือเปล่า โดยสาวไพก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าความสัมพันธ์หนูกับพี่เจมส์ พี่เจมส์ก็ไม่ได้มาจีบ อย่างที่บอกไป เรารู้จักกันมานานแล้ว ก็สนิทกัน แต่พี่เขาไม่ได้มาจีบ และล่าสุด ทั้งคู่ก็ตกเป็นเป้าสายตาอีกครั้ง เมื่อแฟนๆสังเกตเห็นว่า หนุ่มเจมส์นั้นเช็คอินที่ประเทศบ้านเกิดของคุณแม่อย่างฮ่องกง เพราะเจ้าตัวนั้นกลับไปเยี่ยมครอบครัวในรอบสามปี และเมื่อเข้าไปส่องในไอจีของสาวไพรินรดา ก็บังเอิญว่าสาวไพนั้นก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงด้วยเช่นกัน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นไปด้วยกันหรือเปล่า หากมีโอกาสก็ต้องถามทั้งคู่เองจะดีกว่าค่ะ